Hello，大家好，我的名字叫张丰宇，是拉格邦县红理工大学工业汉语专业4年级的大学生，现在在采购部实习了3月了。สวัสดีค่ะ ชื่อหงหยกนะคะ เรียนอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ คณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมชั้นปีที่ 4 ค่ะ ตอนนี้ก็ฝึกงานอยู่ในแผนก Merchandise มา 3 เดือนแล้วค่ะ การฝึกงานก็ต่างจากที่คิดไว้มากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าแบบจะได้แค่ความรู้เล็กๆน้อยๆหรือว่าการทำงานแบบเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่าพอได้ลองทำจริงๆ ก็แบบได้ประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะ ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเลยค่ะ งานหลักๆก็จะเป็นการหาสินค้าใหม่ที่จะนำเข้ามาจากประเทศจีนนะคะ ก็ได้ลองทำทั้งแบบเปรียบเทียบราคา หาข้อมูลตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะ แล้วก็มีการส่งตัวอย่างเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ไปที่ประเทศจีนเพื่อเป็นตัวอย่างการผลิตรอบต่อไปค่ะ งานที่ภูมิใจที่สุดนะคะ ก็คืองานหาสินค้าค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ใช้เวลาด้วยมากที่สุดค่ะ ตั้งแต่เริ่มหาข้อมูล เปรียบเทียบราคา แล้วก็เลือกรูปแบบที่คาดว่าจะนำเข้ามาค่ะ แล้วก็ยังได้เรียนรู้เรื่องของการนำเข้า แล้วก็ขนส่งเข้ามาด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่หนูคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ได้เรียนรู้จากพี่ๆเยอะมากเลยค่ะ พี่ๆก็คือให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือ แล้วก็สอนงานทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็พอหนูเห็นพี่ๆเขาทำงานแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากเรียนรู้ได้แบบพี่เขาบ้างค่ะ ก็อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนในทีมนะคะสำหรับการดูแลแล้วก็การสอนงานทุกอย่างค่ะ อย่างพี่ยูโรก็ช่วยสอนงานให้แล้วก็ให้คำแนะนำค่ะ พี่กุ๊กกิ๊กก็คอยช่วยดูแลให้ข้อมูลตลอดเลยค่ะ การได้มาฝึกงานที่นี่นะคะ รับรองเลยว่าได้ทำงานจริงแน่นอนสำหรับน้องๆที่เรียนสายภาษามานะคะ ก็สามารถมาฝึกงานที่นี่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจในเรื่องของการจัดหาสินค้า หรือว่าการประสานงานกับลูกค้าอะไรอย่างนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าน้องจะเรียนมาไม่ตรงสาย แต่ว่าก็จะมีพี่ๆคอยช่วยให้คำแนะนำแล้วก็คอยช่วยสอนงานแน่นอนค่ะบ๊ายบายเจเจียน